สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะพี่น้อง จะพามาทำแกงเผ็ดหน่อไม้ใส่เครื่องในไก่เนาะค่ะ อันนี้หน่อไม้นี่ซื้อแบบสำเร็จรูปมาค่ะพี่น้อง แบบเขาหั่นให้เรียบร้อยจังซี่เลยค่ะ ก็จะมีกะทิค่ะ กะทิกล่องนะคะพี่น้อง น้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ เครื่องในไก่ล้างทำความสะอาดแล้วอย่างดีค่ะพี่น้อง ใบโหระพา พริกชี้ฟ้า แล้วก็ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง มาค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยจ้า ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดกินเองนะคะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดให้เจ้านายนะคะ ก็จะใส่พริกแกงเต็มที่เลย เอาพริกแกงลงไปผัดค่ะ นี่ค่ะ ผัดพริกแกงให้หอม แล้วก็เติมกะทิลงไปค่ะ กะทิกล่องนะคะพี่น้อง มันจะบ่มีหัวมีหางนะคะ สำหรับเหย้านะคะพี่น้อง ก็เลยใส่ลงไปเลยค่ะ เคี่ยวให้มันแตกก่อน ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ หอมหวนๆเลยค่ะพี่น้อง เวลาพวกหนูเฮ็ดกินเองนะคะพี่น้อง น้ำพริกแกงคือใส่เต็มที่แล้วมันจะมีความหอม มีรสชาติ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมหวนชวนกินค่ะ แต่ว่าถ้าเฮ็ดให้เจ้านายเขาเจ้าบ่กินเผ็ดเลยค่ะพี่น้อง ใส่เหมือนแกงใส่น้ำเปล่าๆล่ะค่ะพี่น้อง ใส่พริกแกงเพราะเป็นกับแกล้มซื่อๆค่ะ เติมกะทิลงอีกหน่อยหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ผัดอีกจักคราวหนึ่งค่ะ ก็จะใส่เครื่องในไก่ลงไปค่ะ สิบ่ให้มันแตกมันหลายนะคะพี่น้อง มันก็สิบ่แซ่บค่ะ เมนูนี้เฮ็ดกินกับข้าวปุ้นก็แซ่บเด้อค่ะ ใส่เครื่องในไก่ลงไป สำหรับเครื่องในไก่ สำหรับพี่น้องบางคนอาจจะบ่ชอบว่ามันจะมีความคาว มีกลิ่นนะคะ แนะนำว่าให้เอาไปลวกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ลวกในน้ำเดือดๆออกน้ำหนึ่งค่ะ เพื่อค่อยเอามาแกงก็สิแซ่บนะคะพี่น้อง แต่สำหรับของเหย้านี่คือมั่นใจว่าบ่คาว เพราะว่าล้างทำความสะอาดอย่างดีค่ะ ใส่เกลือนิดนึง ล้างแล้วล้างอีกค่ะพี่น้อง เติมใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดใส่หลายก็สิขมๆเฟื่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เครื่องในไก่สุกก่อนจักคราวหนึ่งค่ะ หอมฮวนฮวนขึ้นมาเลยค่ะพี่น้อง หอมใบมะกรูด หอมเครื่องแกง ข้อดีของเครื่องแกงที่เฮาซื้อแล้วเฮ็ดเลยค่ะพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้มีกลิ่นหอม ซื้อมาเก็บไว้ในตู้เย็นแช่ฟรีซอยู่ โอ้ย พี่น้อง บ่มีกลิ่นเลยค่ะ พอเครื่องในไก่เริ่มสะดุ้งไฟค่ะพี่น้อง ใส่กะทิที่เหลือให้หมดค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงหน่อยนึง หอมแฮงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กินกับข้าวปุ้นด้วยค่ะพี่น้อง ลวกข้าวปุ้นขึ้นมาเบิ่งค่ะพี่น้อง ราดลงไปแซ่บคือกันค่ะ เลยขออนุญาตเติมน้ำอีกหน่อยนึงค่ะ บ่มักกะทิข้นปานใดจ้ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้มให้เครื่องในไก่สุกคักๆ ค่ะพี่น้อง ค่อยเอาหน่อไม้ใส่ลงไปเนาะค่ะ เพราะว่าหน่อไม้เฮานี่เฮาต้มมาอีกน้ำหนึ่งค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาซื้อสำเร็จรูปมา เฮาก็ต้มมาให้เฮาแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เพื่อความสะอาดก็ต้มออกอีกน้ำหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นเครื่องในไก่กะให้มันสุกคักๆ แล้วค่อยเอาหน่อไม้ใส่ คนๆๆ ปรุงรส ปิดไฟกินได้นะคะพี่น้อง เอาละค่ะ พอเครื่องในไก่เริ่มสุกค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไป นี่ค่ะพี่น้อง วิธีเฮาแกงเครื่องในไก่นะคะ น้ำมันเลยค่ะพี่น้อง จะเป็นสีดำๆ คล้ำๆ นี่คือเหตุผลที่เยาบ่ค่อยชอบแบบว่า เอาแบบสดๆ นะคะ เคยว่าเอาไปลวกก่อนน่ะ แฮ่งสิดีคักค่ะ น้ำเฮาสิใสเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเอามาเฮ็ดจั่งซี้มันก็ดีคือกันล่ะ มันก็สิแซ่บนัวอีกแบบหนึ่ง แต่สีมันบ่งามค่ะ เอาละจ้ะ ขออนุญาตเคี่ยวไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง จนได้ที่ เดี๋ยวมาปรุงให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ เอาละจ้ะพี่น้อง หลังจากเคี่ยวจนได้ที่แล้วค่ะ ทีนี้ก็จะทำการปรุงค่ะ ก่อนอื่นค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เพิ่มความแซ่บความนัวเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผู้ใดมักชูรสก็ใส่ได้เด้อค่ะ แต่ว่าของเยานี่ใส่ผงปรุงรสแล้ว ก็เลยสิบ่เน้นชูรสแน่นะคะพี่น้อง ก็จะเพิ่มความหวานอีกหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ เปิดไฟแห้งๆ แน่จักหน่อยนึงค่ะ เวลาเฮาแกงเครื่องในไก่นะคะพี่น้อง สีมันก็จะออกแบบคล้ำๆ ดำๆ จั่งซี้ค่ะ บ่ต้องแปลกใจเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่าเครื่องในไก่มันจะออกเป็นสีๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่ล่ะเหตุผลที่เยาแนะนำว่าให้เอาไป ลวกก่อนนะคะ สำหรับคนบ่มักสีแบบคือเหย้าค่ะพี่น้อง วันนี้เหย้าเอามาลวก เอามาเฮ็ดเลยค่ะ เฮ็ดแบบสดๆ เลยค่ะพี่น้อง มันก็จะออกเป็นสีอย่างนี้เนาะค่ะ สีบ่ค่อยงาม บ่ค่อยแดงปานใดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้อง งวดหน้าเอาใหม่ คิดว่ามันคือสิบ่เป็นสีจั่งซี้ปานใดค่ะพี่น้อง แต่ว่าความแซ่บความนัวคือเก่าค่ะ เดี๋ยวชิมรสกันค่ะ หวานแล้ว แล้วก็เพิ่มความเค็มอีกสักหน่อยหนึ่งค่ะ เอาละ หน่อยๆ เค็มๆ ค่ะพี่น้อง คือเขาว่าปิดท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าแดง ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิบ่ได้ตักใส่ถ้วยใส่ชามให้เบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปตั้งหม้องแจ้งๆ ให้เบิ่งคักๆ ค่ะพี่น้องว่า แกงเผ็ดหน่อไม้ใส่เครื่องในไก่เยา สีสันหน้าตาเป็นยังไงนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ปิดท้ายด้วยใบโหระพากับพริกชี้ฟ้าแดงค่ะพี่น้อง หอมหวนๆ เลยค่ะ ทีนี้เอามาค่ะ เอาข้าวมาจานเลยค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เดี๋ยวสิยกไปให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะ พี่น้อง กำลังฮ้อนๆ ควันหวนๆ ค่ะ แกงเผ็ดเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ พี่น้อง เป็นแกงกะทิค่ะ นะคะ เคล็ดลับความแซ่บอยู่ที่กะทิเนาะ กะทิเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็พริกแกงค่ะ ผัดให้หอมใส่กับกะทิค่ะพี่น้อง แล้วค่อยใส่เครื่องในไก่ลงไปเนาะค่ะ อีกเคล็ดลับหนึ่งค่ะพี่น้อง ให้ผู้ใดบ่มักน้ำดำๆ แบบนี้คือเหย้านะคะ แนะนำว่าให้เอาเครื่องในไก่ไปลวกออกน้ำหนึ่งค่ะ เพื่อให้น้ำเลือดน้ำหยังของเขาออกไปในน้ำแรกก่อนค่ะพี่น้อง ค่อยเอามาแกงเนาะค่ะ น้ำมันก็สิสีสันหน้าตาน่ากินเนาะค่ะ แต่ของเหย้ามื้อนี้เหย้าเอามาเฮ็ดสดๆ เลยค่ะพี่น้อง ล้างทำความสะอาดอย่างดีเลย เอามาเฮ็ดเลย มันก็จะออกเป็นสีแบบไม่แดงอ่องต่องปานใดค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าคนบ่หิ บ่ติหยังจั่งซี้ก็แซ่บ แต่ส่วนรสชาตินี่ค่ะ หวานๆ เค็มๆ นัวๆ ค่ะพี่น้อง บ่ต้องห่วง รสชาติเต็มร้อยเลยค่ะ แล้วก็กินกับข้าวเจ้าก็ได้ กินกับขนมจีนก็ได้เนาะค่ะ เมนูง่ายๆ บ้านๆ ค่ะพี่น้อง โดนๆ ที่สิเฮ็ดอาหารไทยแท้ไทยกะทิเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากบ่ค่อยกินกะทิปานใดค่ะ นอกจากเจ้านายสิกินเนาะค่ะ อันนี้เฮ็ดให้เด็กน้อย เฮ็ดให้หลังบ้านพวกหนูกินเองค่ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดเป็นแกงไทยให้เบิ่งจักเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดเป็นแกงกะทิให้เจ้านายเนี่ย เขาเจ้าบ่กินเผ็ด ก็ใส่บักพริกนิดๆ หน่อยๆ สีสันก็บ่งามค่ะพี่น้องนะคะ เอาละจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะ บ่อยากเว้าหยังหลาย อยากอายห้างค่ะพี่น้อง มากินข้าวกินน้ำนำกัน เอาจานข้าวมาค่ะพี่น้อง ตักราดของไผของมันไปเลยค่ะ ง่ายๆ เนาะค่ะพี่น้อง กินแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานค่ะทีนี้ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ ด้วยกันจ้า